สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับตี๋เฮงนะครับ ในช่องตี๋เฮงกระบะมือสองนะครับ วันนี้นะครับตี๋มีนิสสันนาวาร่าเข้าใหม่นะครับผม ย้ำมารถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ราคาเราขออุบไว้ก่อนนะครับ เรายังจะไม่แจ้งตอนนี้นะครับ ใครอยากทราบราคานะครับ ให้โทรมาที่เบอร์ผมนะครับ 0611936264 นะครับผม Black Edition นะครับ 4 ประตูนะครับ รถปี 18.19 นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดรอบคันนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running นะครับ สีแดงนะครับ สวยเห็นเด่นชัดเลยนะครับ ตัดด้วยสติกเกอร์สีดำนะครับ ดูนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้นะครับ ใครมองหานิสสันนาวาร่า4ประตูนะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้อย่างแน่นอนนะครับ ย้ำว่ารถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ดูนะครับ แม็กนะครับ ยางนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ 2.5 นะครับคันนี้นะครับ ดูนะครับ สติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ โอ้โห คันนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นที่ต้องการแน่นอน เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับคาดด้วยด้ายแดงนะครับ ขออภัยครับเมื่อกี้ถามลูกค้า นี่นะครับ โอ้โห พวงมาลัยแบบ multifunction พร้อมกับ cruise control นะครับ ใครมองหาเกียร์ออโต้นะครับผมขับหล่อๆแบบนี้เลยไม่ควรพลาดนะครับ เลขไมล์แค่52,000นะครับ ลูกค้าน้อยมากๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้ารีบชอบเนี่ยรีบโทรหาผมเลยเพราะว่าเข้ามาแล้วหมดไวมากครับรถประเภทนี้ โทรหาผมนะครับ 0611936264 ตี๋เพชรยนต์นะครับ ดูนะครับต้องการที่มีแอร์ด้านหลังนี่จัดให้เลยนะครับ ดูนะครับ ใครนะครับมองหานิสสันนาวาร่าคันนี้อยู่นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ รับประกันบอดี้นะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการวิ่งเซ็นนะครับไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ รถเพิ่งเข้าแล้วนำมาล้างถ่ายรีวิวให้ FC ช่องตี๋เฮงได้ดูกันก่อนเลยนะครับ ดูนะครับ EL นะครับ นาวาร่านะครับ Black Edition นะครับนี่สติ๊กเกอร์เห็นเด่นชัดเลยนะครับ รถไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นนะครับ ย้ำว่าสวยมากๆ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวให้ตี๋เปิดประตูฝั่งนี้ให้ดูด้วยนะครับ ย้ำนะครับราคาตี๋ขออุบไว้ก่อนนะครับเพราะรถเพิ่งเข้าใหม่ครับราคายังไม่มานะครับ หรือว่าใครอยากทราบราคาโทรมาที่หลังไมค์นะครับ 0611936264 ตี๋เพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ นี่ครับ <coughs> เลขไมล์น้อยนะครับ ผมย้ำว่าเลขไมล์น้อยมากแค่50,000โลนะครับ หากใครสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้คลิปแบบนี้นะครับ อยากรู้รุ่นรถแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้กับช่องตี๋ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับ หากใครชอบนะครับอย่าลืมนะครับโทรมาได้เลยนะครับ 0611936264 ตี๋เพชรยนต์สำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ สีแดงคาดดำนะครับย้ำว่ารถเป็นปี 2018 นะครับจบ 19 นะครับ ราคาเรายังไม่บอกขออุบไว้ก่อนนะครับ ใครชอบโทรหาผมได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราต้องลาไปกับนิสสันนาวาร่ารถเข้าใหม่คันนี้ก่อนรอบหน้าตี๋จะมารีวิวเป็นรถเข้าใหม่คันไหนเนี่ยรอติดตามชมกันไว้ได้เลยนะครับขอบคุณ FC ทุกคนมากๆนะครับที่กดติดตามเข้ามานะครับแล้วก็กด support ให้ตี๋นะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเราจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับและขอบคุณ FC นะครับที่ซื้อรถจากทางช่องทางเราไปนะครับผมบอกได้เลยว่ารีวิวมีเพียบไปดูที่หน้าเพจหน้า Facebook ของผมได้เลยนะครับยินดีบริการลูกค้าทุกท่านของแถมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าเราต้องลาไปกับคลิปนี้ก่อนขอขอบคุณ FC ทุกคนมากๆครับ